สวัสดีครับทุกคนมาเจอนะครับผมคืนนี้ผมก็พาทุกคนมาปักเบ็ดหมายเดิมนะครับผมหมายเนินเขาครับเนินเขาเล็กเนาะ เบ็ดก็สิบเก้าหลังครับผม วันนี้ใช้เหยื่อสองอย่างครับเหยื่อเขตโมกับเหยื่อไส้เดือนครับผมไปครับผมเราไปลุ้นกันเนาะว่าคืนนี้จะหมานไหมครับผมดูสองรอบพอเนาะ รอบดึกๆนี่ก็รอบเช้าอีกทีครับไปครับผมไปปักเบ็ดดีกว่าตรงนี้ครับประมาณสักทุ่มนึงนะทุ่มกว่าแล้วผมไปครับ ปักหลังแรกครับเหยื่อไส้เดือนเนาะหลังแรกนี่โหน้ำก็แห้งครับไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันเนาะ ไปครับหลังต่อไป ช่วงนี้ก็หาหมายปักยากมากครับน้ำแห้งไปหมดเลย ไม่มีหมายปักเลยครับผมต้องซ้ำหมายเดิมอย่างเดียวหมายไหนกินก็ ปักหมายนั้นนะทุกคนเนาะ มันหาหมายยากครับช่วงนี้น้ำมันแห้งครับ หาหมายยากมันหาหมายยาก ลงขึ้นลงก็ชันครับผม ช่วงนี้อากาศค่อนข้างหนาวแล้วทุกคน อากาศหนาวนิดหน่อยครับ ไม่รู้ปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่า น้ำก็แห้งครับ ที่ก็ชัน ที่ปักเป็ดก็ไม่ค่อยมีครับ ไม่รู้จะหมาหรือเปล่าลุ้นกันทุกคนเนาะ ถ้าไม่มาก็เที่ยวมาชมบรรยากาศนะครับผม ไปครับผม ลงลำบากมาก หลังนี้ใส่หลังนี้ใส่เกตโมครับผม หลังต้นอะไรนะ ต้นอะไรต้นตาลหรือเปล่าต้นอะไรไม่รู้ครับ น้ำก็ให้ไม่รู้ปลาจะมีหรือเปล่า <laughs> ลุ้นกันเนาะ ใส่เกตโมหลังนี้ ลุ้นต่อลุ้นต่อ นี่ทุกคนเห็นไหมครับผม ปลาช่อนรอกินแล้วผมเนี่ยครับนี่วายไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวปักที่นี่หลังหนึ่งเนาะ นี่ครับปักเขตโมครับผม ลุ้นๆกันครับมีลุ้นครับอย่างนี้มีลุ้น น้ำมันแห้งก็ไม่เป็นไรนะ มีลุ้นปักลึกหน่อยครับผม ลุ้นนะครับลุ้นลุ้นเมื่อกี้เห็นไหมลุ้น โอ้น้ำขุ่นเลยครับผม น่าจะมีปลาอยู่นะน้ำขุ่นตุ้ยเลยตุ้ยเลยครับ หมายนี่ก็ต้องปักใกล้ๆกันนะปักทีๆเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ หลังนี่เขียดเอออย่างนี้เหยื่อไส้เดือนครับผม สลับกันไปครับจะมูด้วยไส้เดือนด้วยครับ ไปครับรุ่นต่อครับ มาหมายนี้มันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับต้องปักถี่ๆนะปักใกล้ๆกันเนาะ อย่างน้ำก็แห้งครับผม หลังนี้เขียดตะโมเนาะเออเนี่ยหลังนี้ไส้เดือนนะผม พูดผิดพูดพูดถูกแล้ว หมายนี้มีมีควายมีวัวเนี่ยแหละครับผมมีควายมีวัวเดี๋ยวให้ถ่ายทุกคนดูเนาะ มีควายด้วยครับผมควายเจ้า อันนี้อันนี้เหยื่อไส้เดือนครับผม ควายสีดำครับต้องระวังเดี๋ยวมันขวิดแล้วครับผม มีควายด้วยครับเนี่ยครับ มองแล้วผมโอ้เสียวเลยเดี๋ยวมาขวิดเนี่ยครับ <laughs> อย่านะอย่านะ มันปักใกล้ๆกันต้องปักใกล้ๆกัน นี่เหยื่อไส้เดือนครับผม น้ำแห้งครับต้องปักถี่ๆกันหน่อยครับผม ลุ้นกันเนาะว่าคืนนี้จะจะมาไหม มาครั้งนี้นี่โห รถไถไถให้เลื่อมมากๆเลยครับผมไม่รกแล้วครับผมมาครั้งก่อนนี่โหยากขึ้นเลยเนาะ มาครั้งนี้นี่ปักหาที่ปักง่ายนะครับผม ไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับ ลุ้นๆตามตามกันน้ำก็แห้งแล้วครับเนี่ย เริ่มแห้งแล้ว มาครับผมมาครับ ปักหลังสุดท้ายทุกคนดูดีกว่าเนาะ เดี๋ยวก็จะว่าจะไปหาไปเปลี่ยนอ่ะไปไปเอาที่มันปักที่มันใกล้ๆกันนะครับมาไว้อีกหลังหนึ่งนะหลังสุดท้ายพุ่นเนาะอันนี้ต่อหลังสุดท้ายนะครับผมไม่ใช่หลังสุดท้ายเนาะ ว่าจะไปเอาคันเนี่ยครับที่ปักใกล้ๆย้ายมาสักหลังครับ หลังนี้ต่อเกือบจะหลังสุดท้ายครับ ต่อจากหลังสุดท้ายแล้วทุกคนเนาะใส่เกียร์โมครับผม ลุ้นกันนะมันจะจะหมานไหมคืนนี้ เดี๋ยวผมจะไปเอาเนี่ยครับเบ็ดอีกหลังหนึ่งมาปักต่อจากหลังเนี่ยเนาะ มันปักถี่กันไปครับปักใกล้กันกันนะครับผม ไป มาครับผมมาครับ เบ็ดไม่รู้หลังไม่รู้เบ็ดนี่ของใครนะครับโอ้ทิ้งไว้นานมากแล้วผมมาสองครั้งสามครั้งนี่ไม่เก็บแล้วไม่รู้ของใครเนาะมันเก่าแล้วผมผมก็เลยขอยืมก่อนเนาะ หลังสุดท้ายขอยืมของคนอื่นนะไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ หลังสุดท้ายเป็นเหยื่อไส้เดือนนะผมลุ้นกันเนาะ พอดีเห็นทิ้งไว้นานแล้วไม่มาเก็บเลยครับ ไม่รู้ของใครเขาน่าจะลืมไว้นะครับ สมิงเริ่มกินแล้วสมิงเริ่มกินขอแล้วไม่รู้จะมาหรือเปล่า ไปปักแน่ๆครับ ดินก็ ไปครับผมลุ้นลงไปเนาะว่ามันจะมาไหมผม ไปครับ โอ้ ไม่กินแล้วทุกคนนี่ครับ แห้งกันงาครับผม รอบดูกลับมาไม่มานะครับ ถุงลังหมดแล้วคนร้อนครับผมถอดเสื้อร้อน มันร้อนครับเสื้อแขนยาว เดี๋ยวเราลุ้นกันเนาะตอนนี้ก็ประมาณสักสองทุ่มแล้ว เราจะทิ้งสักชั่วโมงสองชั่วโมงเราไปดูอีกทีนึงนะทุกคนเนาะเดี๋ยวขอพักก่อนนะครับ เดินเดินกลับมาไม่ได้ตัวครับผมเดี๋ยวขอพักแล้วลุ้นกันนะว่าคืนนี้จะได้ไหม ไปทุกคนไปครับตอนนี้ก็ประมาณสักสี่ทุ่มแล้วผม เมื่อกี้ผมก็นั่งเล่นดูช่องนะครับลุงเนตรพาลุยครับผมผมเป็น เอฟ ซี ผมเป็น เอฟ ซี ลุงเนตรเนาะก็เลยคำพูดคำจาก็ส่วนมากจะเป็นจะเลียนแบบลุงเนตรนะครับก็ขออนุญาตลุงเนตรเลยเนาะ แล้วก็ผมบอกก่อนนะครับว่าผมเป็น เอฟ ซี ลุงเนตรนะครับผมคำพูดคำจาหรือว่าวิถีชีวิตอย่างเงี้ยผมหรือว่าอะไรผมจะเลียนแบบลุงเนตรนะครับผม ไปผมไปดูดีกว่ารอบแรกครับว่าจะหมานไหมครับผมไปครับนี่ครับ เมื่อกี้หาเขียดจะโมได้นิดหน่อยครับ ถ้าเหยื่อไหนที่มันหมดเราก็เปลี่ยนนะทุกคนเนาะเปลี่ยนเป็นเขียดจะโมบ้างไส้เดือนบ้างครับแล้วพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นกันนะครับผมไปครับเมื่อกี้เพิ่งดูช่องลุงเนตรเสร็จแล้วผมไปครับ ไปครับผมไปดูหลังแรกครับผมเมื่อกี้ก็เพิ่งดูช่องลุงเนตรเสร็จครับผม เอฟ ซี ลุงเนตรเนาะส่วนมากวิถีชีวิตคำพูดก็คำจาอะไรพวกเนี้ยจะเลียนแบบลุงเนตรนะครับผม เออ หลังแรกไม่กินนะผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนเปลี่ยนไปปักด้านล่างดีกว่านะครับ นี่ครับผม เจองูครับผม งูแสงอาทิตย์ครับ เมื่อกี้ผมจะเออจะเดินไปเก็บเบ็ดแล้วผม นี่ครับเกือบเหยียบโดนนะครับผมนี่ครับเจอก่อนครับ งูแสงอาทิตย์งูแสงอาทิตย์ครับ นี่ครับผม <laughs> ไม่มีพิษนะครับผมเป็นเป็นนี่นะงูแสงอาทิตย์เนาะ เป็นงูไม่มีพิษ นี่ครับ นี่ครับผมยาวจ้าลาดครับผมยาวจ้าลาด <laughs> หากินไข่หากินมันเนาะ ดูหลังที่สองครับผม หลังที่สองโอ้หลังที่สองก็เหน็มเสี่ยงครับเดี๋ยวย้ายไปด้านล่างดีกว่านะทุกคนเนาะ หมายด้านบนไม่ค่อยมาเลย ย้ายมาสองหลังแล้วครับผม ย้ายไปปักด้านล่างเนาะดูหลังนี้ครับ เออหลังนี้ก็นิ่มซิ่งครับผมย้ายไปด้านล่างดีกว่าเนาะดึกดึกมาอากาศก็เริ่มหนาวแล้ว ต้องใส่เสื้อแขนยาวครับผม เมื่อกี้ยังร้อนอยู่เลย ดึกดึกมา เออเนี่ยครับ อากาศหนาวแล้ว กินครับผมกินครับกินครับทุกคน นี่ครับผมว่าแล้ว นี่ครับไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า กินครับผม โอ้ยอย่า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  อย่า อย่านะอย่านะ โอ้ปักแน่นเลยครับผม นี่ครับผมหมานหมานหมาน คืนนี้ไม่เอาแล้วผมขึ้นบ้านอย่างเสือครับผม นี่ นี่ครับยาวเจ้าโลครับยาวขาวเจ้าโลครับผมอยากขาวเจ้าโลเดี๋ยวขอเก็บปลานะครับผม ครับนี่ครับหมานหมานครับผม ว่าแล้วนะมา หลังเนี่ยมาตลอดเลยที่เนี่ยที่เอ่อต้นตาลเนี่ยครับต้นต้นอะไรไม่รู้ มานะครับ ปักที่นี่ทีไรนี่หมานตลอดนะครับผม นี่ครับผมหืมขาวโจโลครับผมหมานมาครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อแล้วก็ ให้มันลุ้นพรุ่งนี้เช้านะทุกคนเนาะ แม่ให้เอาแล้วเนาะ ขึ้นบ้างอย่างเสืออย่างน้องเนตรบอกครับผม ดูหลังนี้ครับ หลังนี้กินไหม เออ หลังนี้ไม่กินครับผมเขียดยังอยู่ครับเนี่ยครับผมย้ายมาปักใกล้ๆที่ฝั่งแล้วครับผม เออ เหยื่อไส้เดือนไม่กินครับผมผมนี่นะดีใจแล้วครับผมได้ตัวสองตัวก็ดีใจแล้วครับ มันเป็นปลาธรรมชาตินะทุกคนเนาะ ดูหลังนี้กินไหม เออหลังนี้ อันนี้เหยื่อไส้เดือนครับผม เดี๋ยวขอเป็นเหยื่อนะเหยื่อไฮแซบครับ รุ่นหลังนี้หลังนี้กินไหม หลังนี้ไม่กินแล้วเหยื่อเหลือนิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เหยื่อเพิ่มนะเหยื่อไส้เดือนครับผม จะหมาอีกไหม รุ่นหลังนี้ครับ เออหลังนี้เหยื่อยังอยู่ครับผม ไม่กินครับก็จะหมานไหม เหยื่อไส้เดือนเหยื่อไส้เดือน เออเหลือไส้เดือนเหลือนิดเดียวเดี๋ยวเขาเป็นเหยื่อไส้เดือนนะ หลังนี้กินไหม เออหลังนี้ไม่กินนะผม หลังนี้ครับหลังนี้กินไหมนี่เหยื่อเขตโมครับ เออไม่กินครับเขตโมก็ ลุ้นลุ้นลุ้นหลังนี้ เออ เหยื่อยังอยู่ครับผมเนี่ย ดูมาหลายหลังแล้วนะอย่าบอกว่าได้ตัวเดียวอะ ดูหลังนี้ครับผม เออยังนี่เขียนยังอยู่ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณสักสี่ทุ่มแล้วผมตอนนี้ ดูหลังนี้ เออหลังนี้ก็ไม่กินครับผมนี่ครับ ดูมาหลายหลังอะยังไม่กินสักหลังเลยครับผมดูหลังนี้ เออหลังนี้ เหยื่อหายแซ่บครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเหยื่อกิจโมดีกว่าเนาะ ขออีกสักตัวนะ เพิ่งได้ตัวเดียวเลย ดูหลังนี้ เออหลังนี้ก็ ไปกินครับผมดูหลังนี้ครับผม เออหลังนี้เขียดยังอยู่ครับผมยังห้อยตัวนองครับผม ไปไปดูหลังสุดท้ายดีกว่าครับอย่างน้อยคืนนี้ก็ไม่แห้วแล้วครับผม ขึ้นบ้านอย่างเสืออย่างพวกนี้เราลุ้นต่อเนาะ มาลุ้นหลังสุดท้ายดีกว่าครับผมอากาศก็เริ่มเย็นละ เออ หลังสุดท้าย เออ ตีเบ็ดครับนี่ครับเหยื่อ เบ็ดห้อยอยู่ข้างบนเนี่ยครับ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนไปเขียดตะโมดีกว่าเนาะนี่ครับ ห้อยพันอยู่เนี่ยบนนะครับเนี่ยครับ โอ้นี่ครับผมหมามาตัวหนึ่งครับคืนนี้เกือบแห้วครับผมเกือบแห้วแล้วทุกคนเนาะ ดีนะครับที่มันได้ตัวหนึ่งเนาะ นี่ครับหลังเนี่ยที่ได้ครับผม ไปพรุ่งนี้เรามาลุ้นต่อนะทุกคนเนาะเดี๋ยวขอกลับบ้านนะครับผมลุ้นกันนะพรุ่งนี้เช้าว่าจะได้อีกไหม ไปครับผมตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าสี่ทุ่มครึ่งแล้วผมไปครับกลับบ้านดีกว่า ไปทุกคนตอนนี้ก็ตอนเช้าครับผมตอนนี้ก็ตีห้ากว่าแล้วครับผมเราไปลุ้นกันนะว่าเช้านี้จะหมานไหมครับผม ไม่รู้จะได้ใส่หรือเปล่านะครับไปครับผมลุ้นกันเนาะอากาศหนาวตอนเช้านี้ครับผม อากาศหนาวเลย โอ้ตอนเช้านี่อากาศหนาวมากเลยครับตอนเช้านี้ เย็นเลยครับผม ดูหลังที่มันกินเมื่อคืนเนาะ อีกสามหลังนี่ย้ายไปด้านล่างแล้วครับ ไม่รู้จะหมาหรือเปล่า ดูหลังนี้ก่อนครับ หลังแรกนี่อยู่ใกล้นะครับ โอ้อากาศเย็นหรือเปล่าครับไม่ถึงไม่กินนะครับผม เขียดยังอยู่ห้อยเดี๋ยวลงครับผมเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ ดูหลังต้นไม้นะครับหลังใต้ต้นไม้นี่ จะกินไหมได้ยินเสียงปลาดิ้นหรือเปล่าปลากินเหยื่อไหมเนี่ยโอ้ โอ้ทำไมมันไม่กินเหยื่อทุกคนน้ำขุ่นติ้วเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับ แต่มันไม่กินเหยื่อครับผม โอ้แปลกเหมือนกัน หลังนี้กินไหม เออ หลังนี้เหยื่อหายแซบครับผมไม่กินครับ ที่ผมมาดูเบ็ดเช้านี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับ พอดีต้องเข้างานเช้าเนาะเข้างานเจ็ดโมงครับผมก็เลยต้องรีบมาเก็บเบ็ดก่อนครับ ดูหลังนี้กินไหม เออหลังไหนไหนก็ไม่กินนะผมเขียดโมยังอยู่เลยครับผมโอ้โหสงสัยจะแห้วแล้วเช้านี้ <laughs> สงสัยจะแห้วแล้วเช้านี้ เหยื่อหายเซฟครับผมเดี๋ยวเข้ามาเก็บ นะครับหลังปุ้นก็ไม่กินครับผมนะครับอยู่นั่นนะครับ หลังนู่นก็ไม่กินครับผมมาดูเบ็ดเช้าหน่อยเพราะพอดีต้องเข้าเช้าต้องเข้าเวร ต้องทำงานเช้าต้องเข้าเช้าครับผม ดูหลังนี้ เออหลังนี้ก็ไม่กินครับผม ช่วงนี้หน้าหนาวหา ปลาไม่ค่อยหมาเลยครับผม หาปลาไม่ค่อยได้เลย นี่ครับเหยื่อนี่ก็ไม่กินครับผมเนี่ยครับ โอ้หลังนี้ นี่มาพันที่เนี่ยครับผม น่าจะหลุดเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับดูหลังนี้ครับหลังติดติดกันนี่ครับ หลังนี้ก็ไม่กินครับผมเออสงสัยจะแห้งแล้วเช้านี้ทุกคนเนาะ ถ้าไม่ได้ก็เคี่ยวมาชมบรรยากาศแล้วกันนะครับอากาศมันเย็นเนาะ นี่ครับผมหลังนี้ก็ไม่กินครับเออขอสักตัวสองตัวก็ยังดีนะ ดูหลังนี้ครับ เออหลังนี้ก็เงียบกิ๊บอย่างนี้หายเหยื่อหายแซบครับผม เอาละเอาละหมาก็หอนครับผมหมาหอนเจออะไรหรือเปล่าหมาเช้าเช้าแบบนี้หมาก็หอนครับ หลังนี้กินไหม เออหลังนี้ก็ไม่กินครับผมเหยื่อยังอยู่ครับเออผมใส่ใจแห้วแล้วผม หมาก็มาหอน ปลาก็ไม่กินเบ็ด <laughs> หลังนี้ก็ไม่กินเขียดยังอยู่เลยครับผมนี่ครับ เออเที่ยวมาชมบรรยากาศแล้วกันนะทุกคนเนาะของมันอยู่ในน้ำครับผมผมก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ มันไม่กินเองครับผม คิดว่ามาชมบรรยากาศแล้วกันนะครับ ตอนเช้านี่น่าจะแห้วนะครับหลังนี้ก็ไม่กินดูดีครับ ตอนเช้าเช้าอากาศก็เริ่มหนาวครับผมอากาศก็เย็นหน่อย ใส่เสื้อแขนยาวมาครับผม หลังนี้กินไหม เอาละเอาละ ไม่แห้วแล้วครับผมไม่แห้วแล้ว ยังไม่ได้เลย นี่ครับผม นี่ครับ ได้ครับผมได้ครับนี่ครับผม ยังไม่ได้คืนเอาเอาเอานิ่มๆไว้นิ่มๆไว้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันขำยากครับเดี๋ยวมันจะหลุดเนาะ นี่ครับ นี่ครับผม ต้องรีบดึงครับผมไม่งั้นหลุดแล้วครับ นี่โอ้ไม่เกือบแห้วแล้วทุกคนนึกว่าจะแห้วแล้วครับผมนี่ครับได้อยู่ครับผมขาวโจโลครับยาวโจโลครับผม นี่โอ้มันมันครับผมหมมัน มันมันครับเท่าเท่าเมื่อวานเลยทุกคนเนาะนี่ครับ โอ้เดี๋ยวขอเก็บป้าครับผมไม่ขึ้นบ้านอย่างแมวแล้วเช้านี้นึกว่าจะแห้วครับผมมันอยู่ครับ โอ้โหดีใจมากครับผม <laughs> ดูมาหลายหลังโอ้ท้อมากครับ หมาก็มาหอนตอนเช้าไม่รู้มันเห็นอะไรนะทุกคนเนาะ เอาเอานิ่มๆไว้นิ่มๆไว้ นิ่มๆไว้นิ่มๆไว้ เอาเอาเอาโอ้โหแรงเหมือนกันนะครับ ลิ้นแดงเลยครับ <coughs> ลิ้นแดงเลย โอ้ ไม่หลุดครับอย่างนี้ อืม นี่ครับผมขาวโจโลครับผมเอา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 เดี๋ยวมันหายแซบละเดี๋ยวมันหายแซบละเดี๋ยวขอใส่อย่างนี้ครับ ใส่ถุงครับ เดี๋ยวมันหายแซบนี่ไม่ได้กินละ นี่ใส่นี่เลยครับผม นี่ครับผม <laughs> นี่ครับโอ้โห มันหมานะผมเช้านี้ เช้านี้ไม่แห้วแล้วเช้านี้ ไม่ขึ้นบานอย่างแมวแล้ว หลังนี้ทำไมมันโก่งอย่างเงี้ย โอ้ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ หญ้าพันกับหญ้าแล้วผม โอ้น่าจะหลุดนะครับ หลุดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่หลุดครับไม่หลุดครับผม ได้ครับโอ้เอาหนึ่งนี้ไม่หนึ่งนี้ไม่ นิ่มนิ่มไม่นะนิ่มนิ่มไม่นะ <laughs> นี่ครับผมได้ครับโอ้ เช้านี้ไม่แห้วแล้วผมได้สุดนี้ครับได้อีกตัวหนึ่งครับผมนี่ปลาช่อนน้อยครับผม มันมันมันเดี๋ยวเขาเก็บปลาแล้วผมมันมาแล้วมาแล้วเช้านี้ หมานมาอีกตัวหนึ่งแล้ว <laughs> ดีใจครับผมดีใจครับปลาธรรมชาติแล้วทุกคนเนาะ นึกว่าจะไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็เกรงใจทุกคนนะเกรงใจ เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาดูกันนะครับ ถ้าได้นี่ถ้าได้ยังเพราะว่านะครับถ้าไม่ได้นี่ก็เกรงใจ เอฟ ซี เนาะ เกรงใจทุกคนนะครับ นี่ครับผมอือหมานหมานเช้านี้ ขึ้นบ้านอย่างเสือครับผม ใช้คำพูดคำจาก็ส่วนมากจะเหมือนลุงเนตรเนาะลุงเนตรพาลุยเนาะ เพราะว่าพอดีว่าผมเป็น เอฟ ซี ลุงเนตรครับก็เลยเหมือนกันเหมือนคล้ายๆกันเนาะ ก็เลยยืมคำพูดคำจามาจากลุงเนตรหมดเลยครับ <laughs> ขออนุญาตลุงเนตรเลยเนาะถ้าใครแบบเป็น เอฟ ซี ลุงเนตรก็ฝากบอกลุงเนตรด้วยนะครับผม หาอยู่หากินแนวเดียวกันนะครับมันก็ เนี่ยครับ คำพูดคำจาวิถีชีวิตหาก็มันก็จะคล้ายๆกันนะครับผม นี่ครับผมไปดูลุ้นหลังต่อไปครับน่าจะเหลืออีกสองสามหลังอยู่ครับผม หลังเมื่อกี้ทุกคนมันเป็นนี่ครับเหยื่อไส้เดือนครับผมที่ติดปลาช่อนน้อยอะเนาะ มันเป็นแค่ไส้เดือนครับผม อ้าวดังหลังนี้ทำไมเบ็ดโกงงอะครับนี่ครับ หลังนี้กินหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเบ็ดโกงง เออไม่น่าจะกินนะ น่าจะหลุดครับผม น่าจะหลุด นี่ครับ นี่ครับน่าจะหลุดครับผม <laughs> อันไหนที่หลุดก็ปล่อยทำพันไปนะทุกคนเนาะ ไปครับทุกคนไปครับไปดูหลังสุดท้ายดีกว่าลุ้นหลังสุดท้ายครับ ไม่ขึ้นบ้านอย่างแมวแล้วเช้านี้ ผมขอบอกนะผมเลียนแบบลุงเนตรนะครับผมบอกตรงๆเลยอะ หลังนี้กินไหมเออหลังนี้ เอ้าน้ำขนติ้ว เออนี่ครับปลาเนี่ยปลาช่อนครับผมตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับน้ำขนติ้วครับผม ไม่กินเหยื่อครับเออ ไม่เป็นไรเนาะมันยังไม่ถึงเวลาของมันครับ ไปเก็บเบ็ดกลับบ้านดีกว่าทุกคนเนาะ โอ้หมานมาทุกคนเนาะ นี่ครับผมได้สองตัวครับเมื่อเช้านี้ กับเบ็ดสิบเก้าหลังครับผมหมาเนาะหมาเนาะเนื้อจะไม่หมาแล้วผมเกือบแห้วครับเกือบแห้ว ตอนนี้ก็สว่างแล้วผมตอนนี้ นี่ครับที่หาปูหาปลาที่ปักวงปักเบ็ดเนี่ยแถวแถวเนี่ยครับใกล้ๆในเมืองครับขอบขอบเมืองหน่อยครับ ใกล้ๆหมู่บ้านที่ชุมชนเนี่ยเนาะพอมีพอได้กินนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวว่าผมขอกลับมาเดี๋ยวจะไปสรุปผลงานที่บ้านอีกทีนะทุกคนเนาะ สรุปผลงานที่บ้านอีกทีนึงจะได้เห็นกันชัดๆจะได้เห็นกันจ่าๆนะทุกคนเนาะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับอย่าพลาดคลิปต่อไปนะทุกคนเนาะสวัสดีครับ ไปผมกลับบ้านดีกว่าหมานหมานะผมนี่ครับขึ้นบ้านอย่างเสือ นี่ครับผมกลับมาถึงห้องแล้วครับผมนี่ครับที่ขังที่ได้เมื่อวานครับนี่ครับได้ตัวนึงครับ แล้วก็ตอนเช้าอีกสองตัวครับผม นี่ครับผมมานมาแล้วทุกคนเนาะอันนี้ไม่ใช่ครับในคนน้ำ นี่ครับผมมานมานครับ ได้สามตัวพอได้กินแล้วทุกคนเนาะ